Dekwat999 Studio เสนอนิทานพื้นบ้าน เรื่อง ท้าวหงส์หิน ที่เมืองพาราณสี พระราชาเมืองนี้มีมเหสี7 คน นางวิมาลาซึ่งเป็นมเหสีเอกได้ตั้งครรภ์หมอโหรทายว่า พระโพธิสัตว์จะมาเกิดกับนาง ทำให้มเหสีรองทั้ง6 คน ซึ่งตั้งครรภ์เหมือนกัน มีจิตใจริษยา เพราะลูกของนางล้วนเป็นมนุษย์ผู้ชาย ธรรมดาเท่านั้น จึงหาทางกลั่นแกล้ง เมื่อนางวิมาลา คลอดบุตรเป็นชาย ได้ลอบเอาสุนัขมาเปลี่ยนให้ ส่วนทารกนั้นก็โยนทิ้งไป พระอินทร์จึงนำทารกนั้นไปเลี้ยงบนสวรรค์ พระราชาเมืองพาราณสี เข้าใจผิดคิดว่าพระมเหสีสมสู่กับสุนัข จึงขับไล่นางเสียจากเมือง นางวิมาลาจึงไปอาศัยอยู่กับคนเฝ้าสวนของพระราชา เมื่อพระอินทร์ทราบว่านางต้องการพบลูก จึงเนรมิตก้อนหินให้เป็นหงส์ให้กุมารขี่เหาะลงมาจากสวรรค์มาหาแม่ กุมารทั้งหกของมเหสีรอง เมื่อเติบโตขึ้น ได้นำสะบ้าทองคำมาเล่นกันในสวน มีการแข่งขันสะบ้ากัน ระหว่างกุมารลูกของนางวิมาลา และกุมารทั้งหก ทำให้กุมารนั้นชนะการแข่งขัน ได้ทองคำไปให้นางวิมาลา ผู้เป็นแม่ทุกวัน ต่อมามียักษ์กินคนมาจับคนกินในเมืองนี้ ยักษ์นี้จะมาจับคนกินทุก7 วัน กุมารน้อยได้ฆ่ายักษ์ตาย กุมารทั้งหกอ้างว่าตนเป็นผู้ฆ่ายักษ์ โดยจ้างกุมารน้อยให้ปิดบังความจริงไว้ ท้าวพาราณสีจึงจัดงานสมโภชกุมารทั้งหกว่าเป็นผู้กล้าหาญและมอบภาระให้กุมารทั้งหกไปตามหาย่าที่เคยถูกยักษ์ลักพาตัวออกไป กุมารทั้งหกจึงขอนำเอากุมารน้อยไปด้วย เมื่อขบวนทัพยกมาถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง หกกุมารขอรออยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ไม่ยอมเดินทางไปปราบยักษ์ให้แต่เพียงกุมารน้อยไปแต่เพียงผู้เดียว กุมารน้อยขี่หงส์หินข้ามแม่น้ำไปถึงเมืองยักษ์แห่งหนึ่ง พระยายักษ์ชื่อวัสวโร ยักษ์ได้อ่อนน้อมและยกลูกสาวให้เป็นภรรยา ชื่อนางมุขวดี เมื่อไปถึงเมืองกุมพัน พระยายักษ์กุมพันได้อ่อนน้อม ยกลูกสาวให้เป็นภรรยา ชื่อนางจุลคันธา เมื่อไปถึงเมืองอนุมา พระยายักษ์อนุมา ก็ได้อ่อนน้อม และยกลูกสาวให้ ชื่อนางศรีจันทรา กุมารน้อย ได้รบพุ่งกับยักษ์มากมาย และในที่สุดได้พาย่าออกจากเมืองยักษ์ได้ เมื่อพาย่ามาถึง ริมฝั่งแม่น้ำกุมารน้อยได้ถูกหกกุมารนั้นฆ่าเสียแล้วพาย่าไปเมืองพาราณสีอ้างว่าตนเป็นผู้ช่วยเหลือย่าทางเมืองก็ได้มีการสมโภชรับขวัญเป็นงานใหญ่ฝ่ายธิดายักษ์ทั้งสามพบว่าสามีของตนถูกฆ่าตายเสียแล้วจึงโศกเศร้ารำพันถึงสามีจากนั้นพระอินทร์ก็ได้แปลงกายเป็นหนุ่มรูปงามมาเกี้ยวพาราสี ให้นางปลงใจด้วยนางก็ไม่ยอมตกลงพระอินทร์จึงแปลงเป็นยักษ์จะกินศพกุมารน้อยนางทั้งสามก็ไม่ยอมให้กินขอยอมตายแทนพระอินทร์จึงแปลงกายเป็นพราหมณ์เอาน้ำทิพย์มาชุบชีวิตกุมารน้อยให้ฟื้นขึ้นมาส่วนย่าได้เล่าให้เจ้าเมืองพาราณสีผู้เป็นโอรสฟังว่าผู้ช่วยย่าออกมาได้คือกุมารผู้ที่ขี่หงส์หินเหาะได้เจ้าเมืองพาราณสีจึงสั่งให้ทำประตูเข้างานสมโภชมีเพียงประตูเดียวเพื่อดูว่ากุมารน้อยขี่หงส์หินเป็นใคร และแล้วกุมารน้อยก็ขี่หงส์หินมาแล้วย่ากับกุมารน้อยก็ได้พบกันและท้าวพาราณสีพอได้รู้ความจริงได้สั่งให้ประหารชีวิตแม่ลูกทั้ง12คนนั้นเสียที่อิจฉาริษยาและปองร้ายผู้อื่น และรู้ว่ากุมารน้อยเป็นโอรสของตนแล้วเจ้าเมืองพาราณสีก็จัดอภิเษกสมรสให้กุมารน้อยผู้ขี่หงส์หินและธิดายักษ์ทั้งสามคน แล้วเชิญนางวิมาลามารดาของกุมารน้อยได้กลับมาแล้วครองบ้านเมืองอย่างสงบสุขสืบต่อไปอักษรธรรม1 ผูกวัดอินทารามอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีนิทานพื้นบ้านเรื่องท้าวหงส์หินฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ช่อง Dekwat999 Studio เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ